ให้รู้ไว้ว่าเวลาเนี่ยมันใกล้จะจบแล้วที่คิดว่าเวลามันจะอยู่นานนะครับคิดจะอยู่สามปีอะไรนั้นก็ฝันไปเถอะแต่ว่าข้อเท็จจริงมันมีมากเหลือเกินและรวมกระทั่งมีการพยายามจะอธิบายปล่อยข่าวว่าคุณยิ่งลักษณ์จะกลับมาในเดือนพฤศจิกาหรือธันวานี้คุณทักษิณก็เคยประกาศเมื่อปีกลายจะกลับเดือนตุลาแต่ว่าเดือนตุลาก็ผ่านไปแล้วทีนี้เนี่ยนะครับผมว่าเขาคงเห็นวันที่หกเนี่ยคงจะคงจะต้องคิดมากกันว่าสถานการณ์นะครับนอกจากจะกลับมายากแล้วนะครับจะต้องมีคนออกไปเพิ่มกันอีกเพราะเนี่ยนะครับทุกๆอย่างนั้นเวลานี้ในแต่ละฝ่ายถ้าเราดูการขยับทางการเมืองก็รู้ว่าเนี่ยนะครับว่าสถานการณ์เนี่ยนะครับที่คิดว่าจะได้เปรียบอะไรนั้นมันไม่เป็นอย่างนั้นเลย
ค่ะ
ยกเว้นว่าคิดจะเข้าข้างตัวเองเท่านั้นเองอยากจะทำอะไรก็เตรียมตัวกันเสียนะครับและคนที่เฝ้าก็เตรียมตัวกันเสียและทันทีนะครับที่ศาลวินิจฉัยแน่นอนที่สุดมันจะมีห่วงระยะเวลาที่กกตจะต้องยื่นยุบพรรคหรืออาจจะยื่นต่อเลยก็ได้นั่นแหละแต่ว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญชี้ก็ก็ตามพรรคก้าวไกลเลยมันก็จะมีเรื่องกรณีของของคุณอุ๊งอิ๊งเรื่องสนามกอล์ฟอันพายและบางเรื่องในตลาดหลักทรัพย์ก็จะเรียงลำดับต่อไปนี่แหละครับมันจะเป็นแรงกดดันมหาศาลว่าเขาจะต้องตัดสินใจลาออกหลายคนก็บอกว่าก็ยุบสภาสิก็รู้อยู่แล้วยุบสภาเนี่ยครับอะไรจะเกิดขึ้นเป็นอาวุธชิ้นเดียวแต่ละฝ่ายอาจจะมีความวิตกแต่ว่าการพ่วงคดีทางอาญาเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับเรื่องกรณีสนามกอล์ฟอันพายเนี่ยมันจะนำไปสู่การดำเนินคดีทางอาญาเรื่องของคุณทักษิณครอบงำอะไรเนี่ยมันมีโทษอยู่แล้วแต่ว่าของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยและจะลากครอบครัวเข้าไปด้วย ผมก็บอกว่าณขณะนี้เนี่ยนะครับในแต่ละเรื่องที่ใช้ความกล้าผิดปกติเนี่ย แต่สถานการณ์นะครับ วันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับวันวันจันทร์
จันทร์ค่ะ
มะรืนวันอังคาร
ใช่ค่ะ
นะครับ วันจันทร์ที่ที่สี่
ค่ะ
อังคารที่ห้า พุธที่หก เป็นเรื่องที่ต้องจับตามองกันทั้งสิ้นว่า วันพุธที่หกเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญ จะวินิจฉัย รับหรือไม่รับคำร้องของธีรยุทธสุวรรณเกษรหรือไม่
ค่ะ
ถ้ารับเสียงจะเก้าศูนย์ หรือจะแปดหนึ่ง
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับ ข่าวณวันนี้ไม่ว่าข่าวเรื่องที่ปปชจะดำเนินคดี
ค่ะ
กับผู้บริหารทั้งโรงพยาบาลตำรวจและราชทัณฑ์เนี่ย
บริหาร ค่ะ
ก็ให้ให้ดูอย่างอย่างใจเย็น
อืม
การขยับของกกตวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนี่ย นะครับกรณีเรื่องคำร้องในคดียุบพรรค โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคเพื่อไทยเนี่ย ในเรื่องประเด็นการครอบงำและเนี่ยนะครับรายงานของกรรมการสิทธิ์ และผลสอบของแพทยสภา เพราะเนี่ยนะครับถ้าศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งเนี่ยนะครับถ้าวินิจฉัยได้ ในวันพุธนี้นะครับซึ่งถ้านับเวลาเนี่ย
อืม
เราต้องดูว่าวันพรุ่งนี้เนี่ย ทางอัยการสูงสุดจะส่งคำร้อง มายังศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่คำร้องอะคำชี้แจง
อาใช่ค่ะ
นะครับมายังศาลรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งจะครบกำหนดในวันที่วันพุธ
อืม
นะครับในกรอบระยะเวลา ส
สิบิห้าวัน
บห้า วัน คือให้ดูง่ายๆว่าวันที่ยี่สิบสามวันปิยะเนี่ย นะครับถ้าเขาขยับมาวันที่ยี่สิบสี่มันก็ไม่ทันวันที่สิบห้าวันในวันในวันพุธที่หก เพราะฉะนั้นเขาร่นมาวันที่ยี่สิบสองเห็นไหมมันจะไปชนสิบห้าวันพอดี
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าวันพรุ่งนี้เราเห็นร่องรอยว่า อัยการสูงสุดได้ทำคำชี้แจงกรณีคำร้องของธีรยุทธ์สุวรรณเกษรเนี่ย และก็ดูว่านะครับวันพุธนี้ ศาลรัฐธรรมนูญจะประทับรับฟ้องหรือไม่รับคำร้องหรือไม่
ค่ะ
ซึ่งผมก็เชื่อนะครับหลักการวิเคราะห์ไม่มีข้อมูลอะไรทั้งนั้น นะครับ
เป็นความเชื่อล้วน
เหมือนเหมือนซื้อหวยกัน
ๆ <chuckles>
นะครับไม่เก้าศูนย์ก็แปดหนึ่ง
โอ
ทีนี้หลักใหญ่ก็คือว่า
้
ไอ้แต่ละองค์กรที่เขาขยับอยู่ในเวลาเนี่ย ถ้าเรื่องชั้นสิบสี่เนี่ย นะครับเขาก็ต้องเรียกข้อมูลจากปปชนะครับปปชต้องเอาคนอย่างพลเอกเสรีพิสุทธิ์ นะครับไปเบิกความ หรือบุคคลที่เกี่ยวข้อง เขาต้องเรียกเรื่องการครอบงำพรรคจากกกต นะครับเขาต้องเรียกรายงานจากกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ จากกรณีชั้นสิบสี่ นะครับผลสอบเรื่องจรรยาบรรณแพทย์จากแพทยสภา
อืม
หรือแม้แต่กระทั่งว่า จะเรียกจากโรงพยาบาลตำรวจ และกรมราชทัณฑ์
ค่ะ
เพราะณขณะนี้นะครับก็คือหมายความว่ามันมีพิรุธหมดนะ
อืม
ไอ้เวชทะเบียนน่ะคุณมีความลับอะไร
อืม
นะครับเขาไม่ได้เอามาเผยแพร่ เขาจะเอามาสอบหาข้อเท็จจริง
ค่ะ
นะครับปปชทำไปสองครั้ง แบะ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 
ไม่มี ใช่
นะครับ รูปหนึ่งอ่าสองพันหนึ่งร้อยหกสิบรูปทุกสองชั่วโมงร้อยแปดสิบเอ็ดวัน ก็ปรากฏว่า ก็ปรากฏว่าก็ไม่ส่งให้ น่าสนใจก็คือหมายความว่า หลังจากนี้ทุกคนบอกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะต้องรอด้วยนะครับแต่ละหน่วยงานพอศาลรัฐธรรมนูญไปเนี่ยนะครับ ประทับรับแล้วเนี่ยรับคำร้องแล้วเนี่ย กระบวนการถัดจากนั้นไปเนี่ยคดีที่อยู่ในศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะเดินหน้าไปก่อน และผมเชื่อว่า
อืม
จะใช้เวลาอย่างไม่ชักช้าเพราะองค์กรอิสระต่างๆนั้นเขาได้ทำ ข้อมูลนะครับข้อเท็จจริงแทบจะครบถ้วนหมดในแต่ละหน่วยงานอยู่แล้วไม่ว่าปปชกกตกรรมการสิทธิ์นี่ก็เสร็จล่วงหน้าไปแล้วแพทยสภาก็ได้ข่าวว่าก็เสร็จไปแล้ว นะครับอย่างไรก็ตามนั้น ในแต่ละกระบวนการเนี่ยก็คงจะใช้ระยะเวลาไม่นาน ทีนี้เนี่ยนะครับที่น่าสนใจก็คือว่า ถ้าเนี่ยนะครับ ถ้ามีการ นัดอ่านคำวินิจฉัยเนี่ย
อืม
ซึ่งนะครับ ถ้ามีการสั่งให้หยุดการกระทำในเรื่องการล้มล้างการปกครองและครอบงำพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ค่ะ
ของคุณทักษิณเนี่ย ปัญหาว่าคุณทักษิณจะต้องเสี่ยงอะไรบ้าง
อืม
นะครับ ความจริงผมก็พูดในความจริงไม่น่าจะไปห้ามออกอากาศเลยเนี่ย
อืม
แต่ว่าพูดในรายการนี้ได้ว่า หนึ่งเนี่ยครับถ้าศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่า นะครับมีลักษณะของการครอบงำจริง
อืม
นะครับ เข้าข่ายนะครับทำลายพระเกียรติของพระเจ้าแผ่นดินจริง นะครับแน่นอนที่สุดแต่ละสายตามองไปที่คดีเดียว นะครับคือหนึ่งปี นะครับว่าไม่ติดคุกจริงแม้แต่เพียงวันเดียวจะต้องส่งเรื่องนี้นะครับไปที่ ศาลฎีกา แผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะครับเพื่อที่จะสั่งให้กรมราชทัณฑ์เอาตัวไปไปขังตามกฎหมาย
อืม
แต่เนี่ยนะครับที่น่าสนใจ และจะรวดเร็วกว่านั้น คือการได้ประกันตัวในคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย จะมีการยื่นถอนการประกันตัว
อ๋อ ค่ะ
เพราะศาลรัฐธรรมนูญชี้แล้วว่าเข้าไปแทรกแซง
อืม
นะครับขบวนงานว่าล้มล้างการปกครองครอบงำ
อืม
นะครับคือเนี่ยนะครับจุดนี้เนี่ยเป็นจุดเนี่ยนะครับ เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาผมในฐานะที่เป็นบุคคลที่ถูกเคยถูกถอนประกันมาแล้วสองครั้ง ก็แนะนำเป็นประสบการณ์ให้ฟัง
อือฮึ
นะครับว่า
อืม
อยากจะทำอะไรก็เตรียมตัวกันเสีย นะครับและคนที่เฝ้าก็เตรียมตัวกันเสีย เพราะเนี่ยนะครับบ้านเมืองมันจะเกิดความเสียหาย และทันทีนะครับที่ศาลวินิจฉัย แน่นอนที่สุดมันจะมีห่วงระยะเวลา ที่กกตจะต้องยื่นยุบพรรคหรืออาจจะยื่นต่อเลยก็ได้นั่นแหละ นะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญชี้ก็ก็ตามพรรคก้าวไกลเลย
ค่ะ
มันก็จะมีเรื่องกรณีของ ของคุณอุ๊งอิ๊งเรื่องสนามกอล์ฟอันพาย
อืม
และบางเรื่องในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็จะก็จะเรียงลำดับต่อไป นี่แหละครับ มันจะเป็นแรงกดดันมหาศาล ว่าเขาจะต้องตัดสินใจ ลาออก ทีนี้เนี่ยนะครับ หลายคนก็บอกว่าก็ยุบสภาสิ
อืม
ก็รู้อยู่แล้วยุบสภาเนี่ยครับอะไรจะเกิดขึ้นเป็นอาวุธชิ้นเดียวแต่ละฝ่ายอาจจะมีความวิตก แต่ว่าการพ่วงคดีทางอาญาเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับเรื่องกรณีสนามกอล์ฟอันพายเนี่ย มันจะนำไปสู่การดำเนินคดีทางอาญา นะครับเรื่องของคุณทักษิณครอบงำอะไรมันมีโทษอยู่แล้ว แต่ว่า ของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับและจะลากครอบครัวเข้าไปด้วย
อืม
เพราะอย่างไรก็ตามนั้น รัฐอดีตรัฐมนตรีชาดาไทยเศรษฐ์ ได้ลงนามก่อนที่จะพ้นจากตำแหน่ง ให้ปลัดกระทรวงมหาดไทย โดยรองปลัดหัวหน้ากลุ่มภารกิจ นะครับที่ดูแลกรมที่ดินเนี่ย จะต้องเป็นผู้ลงนามเพิกถอน นะครับคำสั่งของกรมที่ดิน สมัยที่อดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับไปลงนามเพิกถอน ให้ปฏิบัติ ตามคำสั่งศาล และที่ประชุมใหญ่ของกฤษฎีกา คำสั่งศาลและที่ประชุมใหญ่กฤษฎีกาเนี่ยให้ที่ตกเป็นธรณีสงฆ์ ที่เนี่ยนะครับที่เป็นพินัยกรรมของคุณยายเนื่อมเดือนพฤศจิกายนปีหนึ่งสองนั้น นะครับจะมีสถานะเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ต้องเป็นธรณีสงฆ์ตามการวินิจฉัย ของที่ประชุมใหญ่ นะครับของคณะกรรมการกฤษฎีกา
ค่ะ
และศาลเนี่ยนะครับได้วินิจฉัยดำเนินคดีอดีตรักษาการปลัดเนี่ยนะครับผมก็เห็นใจเขานะ ว่าไม่ปฏิบัติตาม คำวินิจฉัยของกฤษฎีกา ส่วนคนที่รอดที่ปรากฏเป็นข่าวนั้น
อืม
เรื่องอายุความ
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับพอมันมีเหตุมาถึงขนาดนี้เนี่ย ขั้นตอนณปัจจุบันเนี่ย คือรองปลัดกระทรวง นะครับที่เป็นหัวหน้าภารกิจดูแลกรมที่ดินเนี่ย ต้องเป็นผู้ลงนาม นะครับในการเพิกถอน คำสั่งของกรมที่ดิน
ค่ะ
นะครับและเรื่องนี้เนี่ยเป็นอื่นไม่ได้ นะครับไม่ทำก็เข้าข่ายหนึ่งห้าเจ็ด เพราะรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยกำกับดูแลกรมที่ดิน เขาได้สั่งราชการเอาไว้แล้ว นะครับเป็นอื่นไปไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้อย่างไรก็ตาม เป็นเรื่องที่หาหนทางรอดไม่เจอ คือถ้าเราเรียงตามเรื่องกันมาเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยสิบสอง กันมา จนกระทั่งมาเล่นแร่แปรเล่นแร่แปรธาตุ แต่อย่างไรก็ตามนั้น ที่ประชุมใหญ่กฤษฎีกาเขา เขาเนี่ยครับมีมติชัดเจนว่า ไม่สามารถทำการซื้อขายได้ นะครับจะต้องไปเพิกถอนคำสั่ง นะครับและที่สำคัญที่สุดนั้น นะครับจะต้อง ดำเนินการให้กลับมาเป็นที่ธรณีสงฆ์ ดังนั้น ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า หุ้นเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่สี่หุ้นสามสิบ สามสิบเนี่ยสาม นะครับและสิบอยู่หนึ่งอยู่หนึ่งราย นะครับอยู่ในครอบครัวทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นนี่จะเป็นแรงกดอย่างสำคัญ
อืม
นะครับที่จะต้องบีบให้ กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นแต่ละเรื่องราวเนี่ยนะครับที่ผมบอกว่ามันจ่อทั้งนั้น
อืม
เรื่องชั้นสิบสี่ก็จ่อ
ค่ะ อืม
เรื่องการครอบงำครอบครองพรรคเรื่องสนามกอล์ฟอันพายและเรื่องอื่นๆมีเรื่องเยอะแยะมากมายนะ
ค่ะ
มันเป็นช่วงของปลายปลาย นะครับถาโถมกับสิ่งที่ มีความประสงค์ต้องการจะทำ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ดูปรากฏการณ์ในวันพรุ่งนี้เรื่องแบงก์ชาติ
อืม
นะครับวันอังคารดูนะครับเรื่องแนวทางเรื่องก่อคูณ
ค่ะ
พอวันพุธเนี่ยนะครับชี้ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเลย
อา ศาลรัฐธรรมนูญ อืม
ถ้าเกิดไม่ทันวันที่หกเต็มที่ก็ไม่เกินวันที่สิบสามแต่ผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับทุกอย่าง
อืม
น่าจะมีความชัดเจน ตั้งแต่วันที่หกอยู่แล้วนะครับ
อืม
เสียงให้ดูว่าเนี่ยครับจะรับด้วยเสียงแปดหนึ่งหรือเก้าศูนย์นะครับผมเชื่อว่าเป็นเก้าศูนย์ก็เสียด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยนะครับทุกเรื่องราวณขณะนี้เนี่ย
เก้าศูนย์ อืม อืม
ที่คิดว่าเป็นต่ออยู่ตลอดระยะเวลา นะครับความเครียดถึงขนาดไปไปล็อกคอสื่อเนี่ยนะครับนี่ก็เครียดกันเกินไป นะครับคือหมายความว่า ตรงนั้นไม่ออกผมก็นั่งตรงนี้ออกได้ นะครับแล้วก็บอกชัดเจนใครเอาไปเผยแพร่ก็ได้
อืม
นะครับอย่ามาเถียงว่าไม่จริงนะครับ เพราะว่าชัดยิ่งกว่าชัดผมกับพี่แมวพลโทภราดรไปออกนะครับก็บันทึกไว้เสียดิบดีแต่ว่าเมื่อมีคุณคุณ
อืม อืม
นะครับคุณคุณคุณเนี่ย
คุณขอมา <chuckles>
นะครับ คุณขอมาก็เข้าใจกันได้อยู่ แต่ว่าเนี่ยนะครับสิ่งที่ สำคัญที่สุดคือเห็นว่าการแก้ไขปัญหานะ มันสุดท้ายมันไม่มีของจริงเหมือนปลายปลายก่อนการยึดอำนาจปีสี่เก้า กลวงสนิทเลย
อืม
วันนี้ก็เช่นเช่นเดียวกันพรรคร่วมรัฐบาล เขาไม่พร้อมจะตายด้วยนะ และผมก็เชื่อว่านะครับห้าพรรคการเมือง เขาต้องเขาต้องเขาต้องถูกกันไว้เป็นพยาน ในกรณีบ้านจันทร์สองล่า และมีหนำซ้ำเนี่ย คนที่มีรายชื่อสิบคน ที่มีสิทธิ์ที่จะเข้าเยี่ยมนะ ถ้าเนี่ยนะครับมีการชี้ว่าเป็นการป่วยทิพย์เป็นการช่วยกันนู่นนี่นั่นเนี่ย เป็นการทำลายพระเกียรติ ไอ้คนที่มีรายชื่อเนี่ยสิบคนนั้น โดนด้วยนะ ร่วมกันปกปิดนะ
อืม
ร่วมกันปกปิดนั้นปรากฏไม่ได้ป่วยจริงในร่วมกันปกปิดนะ
อืม ค่ะ
นี่ก็จะเจ๊งบงคุณเสรีพิสุทธิ์ไปก็เห็นว่าไม่ได้ป่วย
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญชี้โครมมาให้เนี่ยอันเป็นเนี่ยนะครับจากรายงานกรรมการสิทธิแพทยสภาปปชนะครับส่วนต่างๆแล้วก็ชี้โครมให้ ทุกเรื่องเนี่ยนะครับ มีเต็มกันไปหมด คือถ้าเนี่ยนะครับถ้ายังไม่คิดก็คิดเสีย คือหมายความว่าผมไม่ได้ไปพูดเพื่อให้เกิดอาการคุณใหญ่อยู่แล้วคุณไม่ต้องมาสนใจอะไรผมหรอกนะครับแต่ว่า ให้รู้ไว้ว่า เวลาเนี่ยมันใกล้จะจบแล้ว
อืม
นะครับที่คิดว่าเวลามันจะอยู่นานนะครับคิดจะอยู่สามปีอะไรนั้น ก็ฝันไปเถอะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าข้อเท็จจริงมันมีมากเหลือเกิน นะครับและรวมกระทั่ง มีการพยายามจะอธิบายปล่อยข่าวว่า คุณยิ่งลักษณ์จะกลับมาในเดือนพฤศจิกา
โอ
หรือหรือธันวานี้นะครับคุณทักษิณก็เคยประกาศเมื่อปีปลายจะกลับเดือนตุลา
้ อื
เห็นไหมแต่ว่า
ม
เดือนตุลาก็ผ่านไปแล้ว ทีนี้เนี่ยนะครับผมว่าเขาคงเห็นวันที่หกเนี่ยคงจะคงจะต้องคิดมากกัน ว่าสถานการณ์ นะครับนอกจากจะกลับมายากแล้ว นะครับจะต้องมีคนออกไปเพิ่มกันอีก
อืม
เพราะเนี่ยนะครับทุกๆอย่างนั้น เวลานี้ในแต่ละฝ่ายถ้าเราดูการขยับทางการเมือง ก็รู้ว่าเนี่ยนะครับว่าสถานการณ์เนี่ย นะครับที่คิดว่าจะได้เปรียบอะไรนั้นเนี่ย มันไม่เป็นอย่างนั้นเลย
ค่ะ
ยกเว้นว่าคิดจะเข้าข้างตัวเองเท่านั้นเอง
อืม
นะครับหลายคนก็อาจจะอธิบายวันนี้โอ้โห ความนิยมก็ดี
อา สวนดุสิตโพลออกมาคะแนนคุณอิ๊งนำโด่งมาเลย
ความนิยมก็ดีอะไรก็ดี แต่อย่างที่ผมบอกไงว่า ต่อให้ได้คะแนนเต็มร้อย แต่ว่าคุณเข้าข้อกฎหมายเนี่ย นะครับทำผิดกฎหมายเนี่ยอย่างไรคุณก็ไม่รอดตามข้อกฎหมาย เพราะฉะนั้นมันไม่ได้อยู่ที่ความนิยม ไอ้พิธาพรรคก้าวไกลไม่ได้รับความนิยมสุดๆสุดท้ายก็ไม่รอดเหมือนกัน
อืม ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คือถ้าจะไปหลงไหลได้ปลื้มกระแสเสียงทั้งที่ไอ้คนที่ได้คนที่นิยมก็นิยมด้วยความมึนงงเหมือนกัน ว่าว่าว่าคืออะไร
อืม
แต่ว่าเพื่อเนี่ยนะครับให้แต่ละเรื่องราวนั้นเนี่ย นะครับมันจะได้มีความชัดเจนกันเกิดขึ้นเนี่ย ผมก็ยังมองกันว่า ในแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับถ้าเขายังพอมีเวลาอยู่บ้าง นะครับก็แจกเงินคนที่เหลือให้ครบเลย และขอแจกเป็นเงินสด
อ๋อ
นะครับอย่าคิดเป็นดิจิตอลนะครับก็คือหมายความว่าไอ้ที่เหลือคุณก็
อืม
คุณก็แจกเสีย
ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องรู้ผลถัดจากนี้ไปเหมือนกันว่า
อืม
ประเทศเรากำลังจะเจอวิกฤตเศรษฐกิจใหญ่นะ กับภายภายใต้เนี่ยครับที่เราวันนี้เราก็ดูอาการได้นะครับคนที่ผ่านเหตุการณ์ปี
อ๋อ
สี่สิบ มาเนี่ย
ค่ะ
วันนี้เราก็รู้อยู่แล้ว นะครับมันอาจจะไม่โชคดีกับนักธุรกิจบางคนที่รู้เรื่องการลดค่าเงินบาทล่วงหน้า แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้น สถานการณ์บ้านเมืองเป็นแบบนี้เนี่ย มันยังมีหลากหลายเรื่องราว นะครับถ้าไม่คิดจะแก้ไขกันนั้นเนี่ย เพราะว่าแต่ละเรื่องมันคือความสูญเสีย นะครับทำในสิ่งที่ไม่ควรทำทั้งนั้น
ค่ะ
นะครับคิดถ้าความคิดคนจะสร้างชาติสร้างเมืองนั้นเขาก็จะไม่สร้างบ่อน ถ้าเขาคิดจะเป็นเนี่ยนะครับคิดจะ คิดจะสร้างประเทศ นะครับคิดจะเป็นรัฐบุรุษรัฐสตรีหรืออะไรก็ตามนะ เรื่องบ่อนต้องไม่มีอยู่ในหัวใจเขา นะครับและอะไรที่สุ่มเสี่ยงต่อการเสียดินแดน เขาต้องไม่กระทำ แล้วการเนี่ยนะครับการยกประโยชน์ให้กับกลุ่มทุน ที่สนับสนุนทางการเมืองไม่ต้องเอ่ยใครเนี่ยนะครับ ก็เห็นตัวกันทั้งนั้นวิญญูชนพึงจะรับ อี อี ซี ใคร นะครับระบบรางใคร คาสิโนใคร เดี๋ยวก็เห็นตนเห็นตัวกันหมด ปัญหาก็คือว่า คนไทยนั้นเนี่ยนะครับต้องทนอยู่ในสภาพแบบนี้กันหรือ
อืม
เพราะฉะนั้นก็บอกกับพี่น้องว่า นะครับก็ให้ดูกลไก นะครับถ้ามันมีสิ่งที่มันถูกต้อง นะครับดำรงอยู่อย่างแข็งแรง ผมเชื่อว่าเวลาเนี่ยนะครับปีนี้ก็เห็นหน้าเห็นหลัง นะครับของคุณทักษิณถ้าจะเลยเดือนพฤศจิกาที่ว่า
อืม
ก็ไม่เกินครึ่งเดือนธันวานะครับ ของคุณนุ้งอิงก็ถัดจากนั้นไปนะครับก็ขยับเวลากันบ้าง แต่ว่าอย่างไรก็ตามเถอะ ผมเชื่อว่าโอกาสรอดยากนะครับไม่ได้พูดเพื่อ อคติอะไรกันก็ตามตัวเองก็ต้องรู้สิ นะครับว่าตัวเองทำอะไร นะครับว่าอะไรที่มันเป็น
ค่ะ
ข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับทางกฎหมาย ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าเจ้าตัวหรอก นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเจ้าตัวคิดว่าถูกก็ไม่ต้องวางแผนหนี นะครับสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย นะครับก็แข็งแรงกันไว้อย่างนั้น
อืม
แต่ว่าโดยประสบการณ์นั้นผมจะบอกให้ว่า
อืม
รอบที่หนีได้เพราะเขายอมปล่อยนะ แต่ว่าเนี่ยนะครับรอบนี้เนี่ย นะครับผมเข้าใจว่าจะไม่มีการปล่อยให้ออกเหมือนครั้งที่แล้ว
อืม
ไม่อย่างนั้นสงครามมันไม่จบ เพียงแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้น คนที่มีความรักชาติบ้านเมืองนั้น นะครับผมก็มีความวาดหวังกันว่า จะได้ขยับตัวกันอะไรกัน นะครับเพราะว่าแต่ละเรื่องแต่ละราวนั้น นะครับเราอาจจะจัดฟอร์เล็กๆกันอีกในแต่ละประเด็น นะครับเพราะว่าเรื่องของกูนี่อาจจะเป็นประเด็นหนึ่ง นะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า วันนี้เนี่ยนะครับเราต้องหยุดยั้ง นะครับกับความ ความกระหายความ ความหิวในผลประโยชน์และอำนาจ
อืม
นะครับโดยไม่ได้คิดถึงประเทศชาติและประชาชน ซึ่งมันจะเป็นหัวใจใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้น รัฐบาลใดที่จะเริ่มรุกเข้าคืบไปที่สื่อนั้น ส่วนใหญ่เป็นช่วงปลายๆแทบทั้งสิ้น
ค่ะ
และเราเองก็มองเห็นมาทุกรัฐบาล นะครับตอนก่อนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้าก็แบบนี้ ท้ายที่สุดสื่อก็กบฏไม่ยอม นะครับแต่เอาเถอะครับว่าณขณะนี้ผมก็ดูว่า พอวันพุธนี้ถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับเนี่ยนะครับก็ก็นับหนึ่ง
อืม
นะครับหลังจากนั้นจะเห็นอาการอื่นๆตามลำดับ ผมเชื่อว่าอย่างไรก็ตามนะครับไอ้ที่ได้มามันก็เกินคำว่าลาภที่มีควรได้อยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ว่าไอ้ความเสียหายที่กำลังทำกันมานั้นเนี่ย
อืม
นั่นเป็นสิ่งที่คนมีหน้าที่ต้องระงับยับยั้งความเสียหายนะครับและตอนนี้ก็คือดาบก็จะไปอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอื่นใด นะครับเพราะฉะนั้นก็ว่ากันตามเนื้อผ้า
ค่ะ
ผมก็โดนศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยพ้นจากการเป็นผู้แทนถูกขังไม่ไปใช้สิทธิ์ผมก็ ผมก็โดนนะครับแต่เพียงแต่ว่า นะครับการจะระงับยับยั้งความเสียหายถัดไปจากนี้ นะครับบ้านเมืองเราจะเต็มไปด้วยบ่อน นะครับเรื่องการเจรจาในเรื่องผลประโยชน์นะครับนำพาไปสู่เสียดินแดนหรือไม่ นะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ที่จะต้องหยุดการกระทำ
อื
หรือแม้แต่กระทั่งเนี่ยนะครับเรื่องเก้าสิบเก้าปีปล่อยไม่ได้ทั้งนั้นเผลอเมื่อไหร่ก็เอาทันที
ค่ะ
แลนปลิดเงียบๆแบบนั้นแม้กระทั่งดิจิตอลวอลเล็ต ทุกเรื่องนั้นเนี่ยนะครับ เขากล้าทำในสิ่งที่เราไม่คาดคิดเหมือนพรบขนส่งทางราง
อืม
อี อี ซี อย่างเงี้ย นะครับแม้กระทั่งเรื่องบ่อนนี่ผมก็เริ่มเห็นตัวแล้ว
ค่ะ
นะครับก็ก็เหมือนกับเรื่องเหมือนเรื่องรางเห็นตัวคนได้เรื่องบ่อนก็เห็นตัวคนได้
อืม
นะครับแต่ว่า บ้านเมืองจะให้ทำต่อหน้าต่อตากันแบบนี้ และไม่ได้คิดว่าปกที่ปกครองเนี่ยมันเป็นประชาชน ที่เขาก็มีชีวิตมีจิตใจ นะครับการทำอะไรโดยไม่ได้เกรงใจประชาชน นะครับไม่ได้เกรงใจ เจ้าของประเทศกันบ้าง ผมว่าเป็นสิ่งที่เหลือเกิน นะครับเพราะว่าแต่ละเรื่องนี่มันมากแล้วไอ้ไอ้เรื่องจิ๊บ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 นี่ก็เยอะแยะมากมายแต่ว่าเรื่องใหญ่ๆที่จะกระทำมันมัน
อืม ค่ะ
มันจะเกิดความเสียหายอย่างใหญ่โตเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้จันทร์อังคารพุธน่าดูทั้งนั้นนะครับก็อย่างที่บอกว่าพรุ่งนี้ก็ถ้าแน่จริงเอากิติรัตน์
อืม ค่ะ <laughs> เรียนถามผลทางคดีหน่อยค่ะ สมมุติว่าปลายทางแล้วเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้คุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยหยุดการกระทำแน่นอนมันก็จะนำไปสู่การยุบพรรคเพื่อไทย แปลว่ากรรมการบริหารพรรคซึ่งคุณอิงเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอยู่เนี่ยก็คงจะต้องโดนไปด้วย เพราะฉะนั้นอาจจะไปไม่ถึงกรณีเอาพายได้ไหมคะ เพราะว่านาย เอ่อ เพราะว่าคุณอิงเนี่ยก็อาจจะต้องหลุดจากตำแหน่งไปโดยปริยายอยู่แล้ว
คืองี้ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมีปรากฏการณ์ ชัดเจนว่าถูกครอบงำมันจะเป็นสองส่วนนะ
อืม
นะครับส่วนหนึ่งก็คือกรณีของคุณทักษิณโดยตรง ก็คือกรณีชั้นสิบสี่ สองกรณีของคุณทักษิณที่เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทย ที่ใช้คำว่าครอบครองครอบงำเนี่ย ทีนี้เนี่ยนะครับ คือจะเป็นขั้นตอนว่าถ้ามีการครอบงำชัดเจนนั้น จะจะต้องมีกระบวนการยื่นยุบพรรคต่อไป
ค่ะ
นะครับหรือว่าดำเนินคดี ทางอาญาบุคคลที่เกี่ยวข้อง นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ มันก็เป็นอีกจังหวะหนึ่ง อย่างที่ผมบอกว่าเขาเขาดึงเรื่องอันพายเอาไว้เนี่ย
อืม
เอาไว้บีบหัวใจไง
อืม
ออกไปดีๆไหม
อืม
ฮะเพราะยังไงยุบก็โดนอยู่แล้ว
อืม
คือหมายความว่าถ้าคิดจะยุบสภาก็คดียุบพรรคก็ยังอยู่
อ่า
เรื่องอันพายก็ดำเนินคดีทางอาญาได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องคุณสมบัติ
อืม
เรื่องจริยธรรมก็ประเด็นหนึ่งนะ
อ๋อ ค่ะ
เรื่องเรื่องเรื่องกฎหมายนี่ยังไปได้อยู่ในคดีทางอาญา
อื
เพราะฉะนั้นก็มีชิ้นของเนี่ยนี่ไม่นับนะครับอีกหลากหลายประเด็น
ม
ที่เป็นเรื่องอยู่ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับแต่ว่าก็
อืม
ก็พอที่จะระแคะระคายกันมาบ้างแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่อง เรื่องอันพาย แม้ว่าเนี่ยนะครับจะยุบสภาก็ไม่จบนะ
หรือลาออกก็ไม่จบ
ถูกต้อง
อืม
นะครับแต่ว่าเนี่ยนะครับมันก็อยู่ประเทศนี้มันก็อยู่ที่การ นะครับการเดินเหมือนกันว่า จะพอแค่ไหน นะครับก็คือหมายความว่า ถ้าเอาตามเนื้อผ้านี่มันก็มันก็ไปอีกแบบ
อืม
แต่การเมืองนั้นเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่า แม้ว่าอยากยุบสภาเนี่ย ภายใต้สถานการณ์แบบนี้เนี่ย ก็ไม่ได้เป็นต่ออะไรเนี่ยมันจะโดนเรื่องเนี่ยนะครับเรื่องมากมายอย่างที่บอกยุบสภาพรรคก็ อย่างไรก็โดนยุบขนาดหาเสียงแล้วยุบพรรคโครมเนี่ย คุณจะไปยังไง
อืม อือฮึ
เห็นไหมมันมันมันหลายปัญหานะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องอันภายนั้น เป็นไพ่เพื่อบอกให้มอบตัวเสีย
อืม นะ
เพราะเพราะที่สำคัญที่สุดก็คือว่า คำสั่งล่าสุดนั้น คือสั่งให้ปลัดกระทรวงโดยรองปลัดหัวหน้ากลุ่มภารกิจ เป็นผู้ลงนาม นะครับเพิกถอนคำสั่งกรมที่ดิน นะครับที่ นะครับ ที่ไปดำเนินการสวนกับทางกฤษฎีกาในที่ประชุมใหญ่
อืม
และศาลก็วินิจฉัย ว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนั่นเนี่ย นะครับให้ไปเพิกถอนเสีย ที่ก็จะกลับมาเป็นธรณีสงฆ์เหมือนเดิม ที่แปลงนี้เนี่ยนะครับไม่เป็นเป็นอื่นไม่ได้มาตั้งแต่ต้น
อือฮึ
นะครับเพียงแต่ว่าดึงเวลา delay tactic เอกสารเป็นปึกๆนะครับผมไล่อ่านกันมาพอสมควรแล้ว แล้วก็เลยเห็นชัดเจนว่ามันไปไม่ได้หรอก นะครับข้อเท็จจริงกับข้อกฎหมายมัดสนิท นะครับไม่มีช่องทางไหนมันดิ้นได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือว่า ให้ดูทีละเกมเอาวันที่หกนี่ก่อน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าของร้อนมาก็ตั้งกิติรัตน์มันก็ร้อนตั้งแต่วันพรุ่งนี้
อืม
นะครับวันพอวันมะรืนก็เอาประชุมเรื่องกอกูดว่ายังไง นะครับพอวันพุธโครมเข้าเนี่ย
อืม
นะครับการเมืองก็เริ่มนับถอยหลังกันแล้ว
อืม อ่ะ ส่วนเสื้อตัวนี้ใส่ไปวันพรุ่งนี้กับวันอังคารได้ไหมคะ
ได้คือเสื้อมันก็สอดคล้องนะครับประเทศไทยต้องมาก่อน Thailand First People Unity เนี่ยนะครับหลอมรวมประชาชนมันก็เป็นเรื่องพอดี
อ่า
เป็นเรื่องประเทศนะครับเพราะว่าสิ่งที่เรา
ค่ะ
กับพี่นกเขาพูดกันมากว่าสองปีนี้ มันก็คือยึดผลประโยชน์ประเทศชาติมามาก่อนทุกเรื่องราวเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มันก็บรรจบมาพอดี นะครับแต่อย่างไรก็ตามนั่นก็บอกกับพี่น้องทั้งหลายว่า
อืม
ให้ติดตามสถานการณ์ทางการเมือง ด้วยความเข้าใจ นะครับคือวันนี้เนี่ยนะครับจะชุดปฏิบัติการโอ้มันก็มาถล่มอ่ะนอกจากปิดกั้นการมองเห็นแล้วเข้ามาถล่มไอ้ตรงไหนเนี่ยสื่อไหนที่เขาล็อกได้ก็ล็อก นะครับสารพัดที่จะทำแต่ว่าล็อกได้ไม่หมดหรอกนะครับ
อืม
ผมก็มีบทเรียนว่าตรงไหนบันทึกเทปก่อนก็จะไม่ไปออกเดี๋ยวเจ้าคุณขอมาพูดมันก็พูดเปล่าๆแต่ว่าเอาเถอะ นะครับเราก็เข้าใจสถานการณ์กันได้ นะครับถึงความร้อนรุ่ม นะครับแทนที่ว่ามาอธิบายดิ
ใช
นะครั่บก็ ก็จัดให้เขามามาด้วยมามานั่งอธิบายความกัน
อืม ดีเบตอะไรกันไปก็ว่ากันไปนะคะ
อันนี้ก็ไม่ยอมสู้กันนี่
อืม
นะครับมันไม่ใช่เรื่องของการที่อยากจะพูดฝ่ายเดียว นะครับแต่หลากหลายรายการเขาก็เชิญ แต่เขาไม่มา
อ้าว
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย คือคือถ้ามีข้อมูลดีกว่าก็มาหักหน้าผมดิ
อืม
นะปกติไปก็ไม่ได้ไม่ได้พกเอกสารอะไรไปอยู่แล้ว นะครับแต่เอาเถอะว่า นะครับก็ เรื่องนี้นะครับมันจะประเดประดัง เพราะเขารู้มือกันทั้งนั้นเนี่ย นะครับและเรื่องนี้ผมเคยอภิปรายในสภาหลากหลายเรื่อง นะครับเพราะฉะนั้น เราก็มองเห็นแล้วว่าการออกอาการนั้น นะครับมันมันสอให้เห็นว่า มันเกิดความวิตกกังวลกันไปหมด
อืม
นะครับดูเสมือนแข็งแรงแต่ความจริงก็กลวง กลวงหนักกว่าปีสี่เก้าสี่ผมจะบอกให้
ค่ะ อืม
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ